คำถามที่แม่ท้องทุกคนอยากรู้ ลูกในท้องพัฒนาการดีไหม อยากรู้เช็ค 7 สัญญาณตามนี้เลยค่ะ และก่อนจะไปดู อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้นะคะ แม่ท้องที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ความกังวลในแต่ละวันของแม่ท้อง คือลูกน้อยที่เราเฝ้าคอยดูแลนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง มีพัฒนาการดีไหม จะรู้ได้อย่างไร มาเช็คกันค่ะ 1. มีพัฒนาการเป็นไปตามเกณฑ์ หากคุณแม่มีพัฒนาการตั้งครรภ์ที่เป็นไปตามเกณฑ์ เช่น ลูกน้อยเริ่มดิ้นในเดือนที่ 5 มีการตอบสนองต่อการกระตุ้น และกลับหัวตามเกณฑ์ ก็แสดงว่าลูกน้อยมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
Okay.
2. น้ำหนักตัวคุณแม่ หลัง 3 เดือนไปแล้ว จะเป็นช่วงที่ลูกในท้อง มีการเจริญเติบโตอย่างมาก น้ำหนักตัวของคุณแม่ ควรจะเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละประมาณครึ่งกิโลกรัม เป็นสัญญาณบอกว่าคุณแม่ทานอาหารเพียงพอต่อความต้องการของลูกในครรภ์ค่ะ 3. หน้าท้องโตขึ้น เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ 5 เดือน ความสูงของหน้าท้องจะประมาณระดับสะดือ จากนั้นหน้าท้องจะโตขึ้นประมาณสัปดาห์ละ 1 เซนติเมตร คุณแม่ลองเช็คทุกๆเดือนค่ะ หากหน้าท้องเพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ แสดงว่าลูกในท้องกำลังเติบโตนั่นเอง
Wow.
4. ลูกดิ้น การดิ้นของลูกในครรภ์หมายถึงการที่ลูกมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี ลูกน้อยจะเริ่มดิ้นเมื่อคุณแม่ท้องราวๆเดือนที่ 4-5 ค่ะ การนับลูกดิ้นควรเริ่มนับเมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ 6 เดือนเต็มไปแล้วนะคะ การนับก่อนหน้านี้อาจไม่มีประโยชน์ เพราะว่าลูกในครรภ์ยังตัวเล็กมากเกินไป 5. ระดับฮอร์โมน โดยปกติแล้วแม่ท้องควรมีค่าฮอร์โมนเอสโตรเจนประมาณ 1,200 กรัม เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของมดลูก และช่วยให้ทารกในครรภ์มีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ หากคุณแม่มีค่าฮอร์โมนตามเกณฑ์ ก็แปลว่าลูกในท้องจะมีพัฒนาการที่ดีนั่นเอง 6. การตรวจอัตราการเต้นของหัวใจทารก อาศัยหลักการว่า หากทารกมีสุขภาพแข็งแรงไม่ขาดออกซิเจน เมื่ออายุครรภ์ตั้งแต่ 28 สัปดาห์ขึ้นไป เมื่อลูกในท้องดิ้น ก็จะส่งผลให้อัตราการเต้นของหัวใจลูกเร็วขึ้นค่ะ 7. มีการตอบสนองต่อการกระตุ้น การส่องไฟกระตุ้นพัฒนาการ การเปิดเพลงให้ลูกฟัง การพูดคุยกับลูก หรือการที่คุณแม่ลูบท้อง ลูกจะรู้สึกและรับรู้ได้ จึงตอบสนองด้วยการเตะเบาๆนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญคือ คุณแม่ท้องต้องมาพบแพทย์ตามนัด สังเกตอาการและดูแลครรภ์อย่างสม่ำเสมอ หากมีอาการผิดปกติ จะได้ป้องกันและแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เฝ้ารักและรอคอย เพื่อลูกน้อยที่แม่ห่วงใย อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร